สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง v สอง วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันพฤหัสที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะวิเคราะห์กันทั้งหมด สี่ คู่สำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ ที่จะเตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ในศึกยูโรป้าลีก จะเป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนาเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมา เป็นทางบาร์ซ่าที่ทำได้ดีกว่าครับ เอาชนะไปได้ สาม นัด จบด้วยกันเสมอไป หนึ่ง นัด และเป็นทางแมนยูที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด แล้วมาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ สอง ทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านบาร์ซ่านั้น สามารถเก็บชัยไปได้ ห้า นัดเลย ต้องบอกว่าโหดมากๆ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาชนะไป สี่ และแพ้ไป หนึ่ง นัด แล้วมาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันครับ บาร์เซโลนาของกุนซือชาบี้เอร์นันเดส พวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะบียาร์เรอัล หนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงเตะ พวกเขาจะไม่มีเซกิโอบุสเกตกับอุสมานเดมเบเล่สองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บและอยู่ระหว่างพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้ชาบี้เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีลาฟินยา โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ กับกาบี้เป็นสามประสานในแดนหน้า คอยล่าสกอร์และใช้เปรดี้ แฟรงกี้เดจอง และฟรองค์เคสซี่ผนึกกำลังคุมเชิงในแดนกลาง ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮาก พวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะลีด สองประตูต่อศูนย์ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานลิซันโดมาร์ติเนสกับมาเชลซาบิเซอร์สองแข้งที่ติดโทษแบนสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับ เช่นเดียวกับดอนนี่ฟันเดเบก คริสเตียนอิเล็กเซน สกอตแม็กโทมิเน อองโตนี่มาเซียล ซึ่งอยู่ระหว่างพักรักษาตัว คาดว่าวันนี้เทนฮากเตรียมจัดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีวอลเวคอร์ดออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้จอแดน ซานโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาร์คัส รัชฟอร์ด เป็นสามประสาน คอยสนับสนุนแดนรุกอยู่ด้านหลัง ราคาเปิดไปที่บาร์ซ่าต่อที่ครึ่งควบลูกครับ ทางโกเล้งมองว่าฟอร์มของบาร์เซโลนานั้นตอนนี้ต้องบอกว่าดีมากๆครับ กำลังอยู่ในฝักแล้วก็อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ และถ้วยนี้ก็เป็นอีกถ้วยหนึ่งที่เขามีโอกาสลุ้น ผมว่าไม่น่าปล่อยให้หลุดลอยไปได้ อยู่ฝั่งบาร์ซ่าไปเลยครับวันนี้ เรามาดูกันคู่ที่สองครับ จะเตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ในศึกยูโรป้าลีกเช่นเดียวกัน เป็นการเจอกันระหว่างเรดบูลซัลซ์บวร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่า นัดนี้จะเป็นนัดแรกครับที่ทั้งสองทีมมีโอกาสได้เจอกัน เพราะว่าทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านซัลซ์บวร์กนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนโรม่านั้นชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ เจ้าบ้านซาบวกสโมสรตัวแทนจากออสเตรเลียหลังจากที่พวกเขาพักเบรกหน้าหนาวไปแบบยาวๆ พวกเขาก็กลับมาประเดิมเกมลีกนัดแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถล่มออสเตรียลัตเตนัวไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ส่วนสภาพความพร้อมของวันนี้พวกเขาจะไม่มีไบรอันโอคอร์กับซัมซองติยานีที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามในวันนี้ ด้านการจัดทัพของกุนซือมัตเทียส ยาอิเซล น่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยส่งลูก้าซูซิก ลงมาคอยสร้างสรรค์เกมเพื่อสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างเปนันโด และโนอาโอคาเฟอร์ที่จะลงล่าตะข่ายพร้อมกันครับ ส่วนทางทีมเยือนโรม่าของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่สภาพความพร้อมของวันนี้ พวกเขาจะขาดเพียงเลโอนาร์โด สปินาโซลาที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นครับ ขณะที่แนวรุกอย่างนิโคโลซานิโอโลที่ย้ายทีมไปแล้ว แต่พวกเขาก็ยังแก้ลำด้วยการคว้าตัวหัวหอกอย่างโอลาโซบัคเคนมาจากโบโดกริมแทนครับ ซึ่งเกมนี้อาจจะได้โอกาสลงสนามอีกด้วย นอกเหนือจากนั้นพวกเขายังมีผู้เล่นที่พร้อมลงสนามทุกคน ด้วยการจัดทัพคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมมาโดยเปาโล ดิบาลา โลเซนโซ เปเยกรินีคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันครับ แล้วก็มีหัวหอกหน้าเป้าเป็นทิมมี่อัปปาฮัม ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอครับ ทางโกเล้งมองว่าโจเซ่ มูรินโญ่กับบอลทัวร์นาเมนต์เป็นอะไรที่ถูกชะตากันมากครับ ดูจากคอนเฟอเรนซ์ครับเมื่อปีที่แล้วครับ โรม่าก็คว้าแชมป์มาได้ และนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญเหมือนกันครับ ทางโรม่าไม่น่าจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยมือไปได้ อยู่ฝั่งโรม่าเลยครับวันนี้ เรามากันที่คู่ที่สามครับ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามในศึกยูโรป้าลีกเช่นเดียวกัน เป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์โดยทั้งคู่จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นการเจอกันครั้งแรกครับ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย มาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน สปอร์ติ้งลิสบอนนั้นชนะ สาม และแพ้ไป สอง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือน มิดทิลแลนด์นั้นชนะ สอง เสมอ สาม มาต่อกันที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนของกุนซือลูบินอาโมริม พวกเขาเพิ่งเปิดหลังพ่ายให้กับปอร์โต้ หนึ่งประตูต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม พวกเขาจะไม่มีเพียงดาเนียล บากรานเช่ แดนกลางวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเดี้ยงยาวตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาที่แล้วครับ คาดว่าวันนี้อาโมริมเตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีมาคัส เอ็กเบิร์ต เทนเซา กับยูเซฟ เซอร์มิสตี้ เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับ ส่วนทางทีมเยือนมิดทิลแลนด์ของกุนซืออัลเบิร์ต กาปายาส พวกเขาเพิ่งจะดวลจุดโทษเอาชนะเอฟบอก สี่ ประตูต่อสาม ในศึกแอตแลนติกคัพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานทางด้านอีลักสเวียนเชนโก แนวรับที่ติดโทษแบน เนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้า ส่วนพวกขุมกำลังหลักรายอื่นๆอยู่ครบถ้วน คาดว่าวันนี้กาเปยอสเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีกุสตาฟ อิซักเซน จูเนียร์ บูมาโด และเอ็กเวิร์ดชิลุฟยาผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้า ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาครึ่งลูกครับ ทางโกเล้งมองว่าสปอร์ติ้งลิสบอนพวกเขาพลาดโอกาสที่จะไปต่อในศึกแชมเปี้ยนลีกมา และนี่เป็นการเพย์ออฟที่เขาจะมีโอกาสแก้ตัวในทัวร์นาเมนต์นี้ ทางโกเล้งมองว่าไม่น่าจะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยมือไปได้ครับ เนื่องจากเจอทีมที่ไม่แข็งมากด้วย และได้เล่นในบ้านอีกจัดเต็ม ใส่เต็ม จัดหนักแน่นอนครับ ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนไปเลยครับ ลูกครึ่ง และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันนี้แล้วครับ จะเตะกันเวลาตีสามเช่นเดียวกันในศึกยูโรป้าลีก จะเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องส์ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกคู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ครับ นัดนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ มาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านยูเว่นั้นชนะไป สาม เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนน้องนั้นชนะไป สอง เสมอไป สอง และแพ้ไป หนึ่ง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ เจ้าบ้านยูเว่ภายใต้การทำทีมของอเลกรี สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ พวกเขาจะไม่มีกองหลังอย่างเบแมร์ที่ติดโทษแบน คาดว่าเกมนี้น่าจะใช้ เฟเดริโก กัตติลงแทนครับ ขณะที่ตัวเดี้ยงก็จะมีฟาบิโอ มิเลติ กับอาคาดิอุส มิลิก และในรายของครวนฮัวดาโดป่วยครับ หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอน การจัดทัพน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง คาดว่าวันนี้อังเคลดิมาเลียคอยปั้นเกมร่วมกับเฟเดริโก คลิเอซา เพื่อคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างดูซานวลาโฮวิกครับ ที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ ส่วนทางทีมเยือนน้องสโมสรตัวแทนจากลีกเอิงฝรั่งเศส ภายใต้การทำทีมของออนตวน กอมบัวเอเล่ สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้พวกเขาจะขาดเพียงกองเต้แมเลงครับ ที่เจ็บเพียงรายเดียวเท่านั้นครับ นอกเหนือจากนี้พวกเขาพร้อมลงสนามทุกคน การจัดทัพน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางดูซานบลัส ฟอรองมองเล่ และอินาติอุส กานาโกคอยปั้นเกมร่วมกัน และส่งแอนดี้เดเลอร์ลงบู๊ในเกมนี้ครับ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ยูเว่ต่อไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ทางโกเล้งมองว่า ทางยูเว่นั้นหลังจากที่โดนตัดแต้มไป สิบห้า แต้มครับ พวกเขาก็กลายเป็นอีกทีมหนึ่ง ทีมที่เล่นด้วยความบ้าคลั่ง ทีมที่เอาจริงเอาจังกับผลการแข่งขัน เน้นทุกจังหวะครับ และแมตช์นี้ต้องบอกว่ายูเว่ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยไม่น่าจะปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปได้ น่าจะชิงความได้เปรียบในเลกแรก โดยการเอาชนะน้องแบบสบายๆครับ อยู่ต่อยูเว่ไปเลยครับนัดนี้ สรุปการวิเคราะห์บอลในวันนี้ครับ บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลือกเชียร์บาร์เซโลนาไปที่ราคาต่อ ครึ่งควบลูก เซาบวก โรม่า เลือกเชียร์โรม่าไปที่ราคาเสมอ สปอร์ติ้ง มิดทิลแลนด์ เลือกเชียร์สปอร์ติ้งไปที่ราคาต่อครึ่งลูก ยูเวนตุส น็องส์ เลือกเชียร์ยูเวนตุสไปที่ราคาต่อลูกควบ ลูกครึ่ง สำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของโกเล้ง วี สอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง วี สอง สำหรับใครที่มีเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้พวกเขาด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ